ใครขึ้นสถานะนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ก็ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งหลังจากที่ระบบ เอ ไอ ตรวจสอบคัดกรองก็ปรากฏว่ามีประชาชนหลายคนได้ออกมาโวยวายนะคะ เนื่องจากการตรวจสอบที่ไม่ตรงตามความจริง แล้วก็ทำให้หลายคนไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ตามทางกระทรวงการคลังก็จะมีการเปิดให้ประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ได้ลงทะเบียนเพื่อขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลอย่างเข้มงวดกันต่อไปนะคะ ล่าสุดนะคะ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก็มีสถานะขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากที่ประชาชนที่ตรวจสอบสถานะ ซึ่งหลายคนที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม มีการเข้าไปสอบถามกับทางธนาคารกรุงไทย ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยเพจกรุงไทยแคร์ก็ได้ตอบข้อสงสัยไว้ดังนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ซึ่งสถานะดังกล่าวอยู่ระหว่างพิจารณาตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ว่าเข้าหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขของมาตรการหรือไม่ ซึ่งระบบกำลังตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอีกครั้งต่อไป อย่างไรก็ตาม หากใครที่ขึ้นสถานะตามนี้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายน ก็รอลุ้นรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลยค่ะ ธนาคารกรุงไทยแจ้งมาแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ